ฟิตยังไงนี่ครับโอ้โห
Oh yeah.
นิ้วแหย่แทบไม่เข้านะเอาทรงเป็นหลักเลยนะใช้งานได้ไม่ได้ค่อยว่ากัน <laughs> แน่นอนครับได้ทรงแน่นอนคือทรงแบบเหมือนแบบพร้อมบินอะกระดกนิดนึงเหมือนพร้อมบินอะ สวัสดีครับผมช่างหนุ่มตู้ซิ่งครับส่งงานเย็นนี้นะครับจัดให้พี่เข้าไปแบบว่าหล่อๆใบนี้เรียกว่าสเปคเยอะอีกหนึ่งใบนะครับเนี่ยฮะพี่เขาจัดเป็นตู้สูงสองเมตรนะครับแล้วก็ใส่เป็นไฟสเต็ปเลยนะฮะอันนี้คือไฟสเต็ปแบบเต็มระบบเลยแล้วก็ท้ายซิ่งอะคริลิกใสของเรานะครับเดี๋ยวค่อยรีวิวไปทีละสเต็ปนะมาดูอ่าไฟสเต็ปกันอันนี้เป็นไฟสเต็ปแบบเต็มระบบเลยก็คือจะมีไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอะไรหมดเลยนะไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไฟพามาไฟเบรกไฟถอยมีครบเลยนะครับไฟสเต็ปเนี่ยอยากให้พี่ไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมรีวิวไว้นะครับสำหรับไฟสเต็ปรีวิวแบบละเอียดไปแล้วนะก็ฝากไปรับชมคลิปก่อนหน้านี้ด้วยนะครับใบนี้นะครับพี่เขาจัดนะฮะท้ายซิ่งนะครับทรงเว้านะครับท้ายซิ่งสามสิบเซนถ้าลูกค้าอยากได้ทรงนะครับผมจะแนะนำให้อ่าใส่เป็นท้ายซิ่งทรงเว้าลายใหม่นะฮะ กระดกนิดนึงนะมันจะได้แบบเท่ๆเลยครับท้ายยาวสามสิบเซนกระดกนิดนึงแล้วก็ใส่อะคริลิกใสเท่ๆสวยๆแบบนี้นะครับแน่นอนครับได้ทรงแน่นอนคือทรงแบบเหมือนแบบพร้อมบินอะกระดกนิดนึงเหมือนพร้อมบินอะเดี๋ยวมาดูทรงด้านหน้ากันนะครับว่าพี่เขาจัดเป็นทรงไหนนะครับมาดูกันไปนี่นะมาดูทรงด้านหน้ากันนะครับจัดให้พี่เขาไปแบบว่าหล่อๆหัวซิ่งนะฮะเนี่ย
Wow.
สองเมตรหัวซิ่งนี่กำลังสวยนะสองเมตรเนี่ยเนี่ยทรงมันจะแบบทรงหัวมันเล็กๆนะหัวจะไม่ใหญ่นะครับสำหรับสองเมตรนะหัวจะไม่ใหญ่พูดง่ายๆว่ามันจะจัดทรงได้ง่ายกว่าสองเมตรสิบนะฮะมาดูช่วงประตูนะฮะช่วงประตูเอาแบบว่าฟิตๆให้พี่เขาเลยนะมาดูกัน ฟิตยังไงนี่ครับโอ้โห นี่นะ ฟิตเปี้ยนะฮะฟิตเปี้ยเลยครับเนี่ยฮะโอ้โห
Oh yeah.
แบบนิ้วแหย่แทบไม่เข้านะ อันนี้คือเน้นทรงนะครับเอาทรงเป็นหลักเลยนะใช้งานได้ไม่ได้ค่อยว่ากัน <laughs> ก็จัดให้พี่เข้าไปแบบว่าทรงหล่อๆนะครับเนี่ยประตูแบบชิดเลยหัวซิ่งชิดนะทรงโดยรวมก็จะแบบเท่ๆสวยๆนะครับทรงหัวซิ่งท้ายซิ่งนะกระดกนิดนึงเท่แน่นอนนะครับชอบแบบไหนอยากได้แบบไหนขอแค่บอกนะครับผมช่างหนุ่มตู้ซิ่งจัดให้นะครับหล่อๆนิ่มๆคมๆแบบนี้เลยนะครับฝากกดติดตาม TikTok ช่างหนุ่มตู้ซิ่งนะครับมีสาระดีๆให้พี่ๆได้รับชมแน่นอนนะครับขอบคุณมากครับสุดอืม
ลูกค้าตามมาซื้อเต็มแย่เลย
อืม
ทอดไม่ทัน
เออทอดไม่ทันอีก